สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะแสดงการ restore image ไปยัง SSD ซึ่งไฟล์ image นี้ก็จะเป็นการ cloning มาจาก SSD ที่ติดตั้ง Windows สิบเอ็ด เอาไว้ด้วยโปรแกรม Macrium Reflect เดี๋ยวเราจะใช้โปรแกรม Macrium Reflect เนี่ย restore กลับไปยัง SSD เดิม ในคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยจะมีดิสก์อยู่ สาม ลูก ดิสก์ศูนย์เนี่ยก็จะเป็น SSD แบบ NVMe ถัดมาก็จะเป็นดิสก์หนึ่ง ดิสก์หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทราไบต์ ดิสก์สองเนี่ยก็จะเป็น SATA SSD ในที่นี้ก็จะเป็นยี่ห้อ Apacer นะครับ ซึ่งก็เคยติดตั้ง Windows สิบเอ็ด เอาไว้แล้วก็ cloning ด้วย Macrium Reflect เดี๋ยวเราจะมา cloning กลับนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็น Windows สิบ ติดตั้งเอาไว้อยู่ และต้องการจะ restore Windows สิบเอ็ด ที่เคยติดตั้งเอาไว้แล้วก็ save หรือว่า cloning เป็นไฟล์ image เอาไว้เนี่ยกลับมาที่ SATA SSD ลูกนี้นะครับ ในการทำงานเนี่ยที่เราจะ restore เนี่ยถ้าเรามีดิสก์หลายๆลูกนะครับ ให้เราสังเกตให้ดีนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิด cloning พลาดมาแล้ว หรือว่า restore กลับมาแล้วเนี่ยข้อมูลจะกู้ยากนะครับ เพราะว่ามันจะมีการเขียนทับทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับ คราวนี้เวลาที่เราจะ restore เนี่ยเราก็เปิดโปรแกรม Macrium Reflect ขึ้นมา โปรแกรมนี้เนี่ยมันใช้งานง่ายนะครับ มาที่ existing backup อันนี้ก็คือเราจะไปหาไฟล์ image ที่เราเคยสำรองเอาไว้นะครับ หรือว่า cloning เก็บเอาไว้ ในการตั้งชื่อนะครับ แนะนำว่าตั้งชื่อให้แบบเข้าใจง่ายๆนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้ ผมก็จะตั้งเป็น Windows สิบเอ็ด ก็คือให้รู้ว่า SSD ลูกนี้เนี่ยลง Windows สิบเอ็ด เอาไว้ แล้วก็เป็นยี่ห้อ Apacer นี่ก็คือจะเข้าใจเองว่าเอออันนี้เป็น SSD ยี่ห้อ Apacer นะครับอ่าอันนี้ก็บอกว่า Backup Windows สิบเอ็ด Apacer Camtasia นี่ก็คือมีโปรแกรมอะไรที่จำเป็นจำเป็นที่เราใส่เอาไว้นะครับ เพื่อให้เรารู้ว่าไฟล์แบบนี้มันคืออะไรอยู่ใน SSD หรือว่า Hard Disk ลูกไหนนะครับ คราวนี้ในการที่เราจะ restore เมื่อเราแน่ใจแล้วว่าอยู่ลูกไหนนะครับที่เราจะ restore กลับไป มาที่ตรงนี้นะครับ เราก็ไปคลิกเลือกไฟล์ image ที่เราเคยสำรองเอาไว้นะครับ จากนั้นก็คลิกไปที่ restore อันนี้มันก็จะบอกว่าเราเนี่ยไป backup มาจาก SSD hard disk อะไรพวกนี้ยี่ห้ออะไรนะครับ เราก็ต้องสังเกตให้ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Apacer นี่คือ source นะครับ ก็คือ SSD ที่อยู่ในไฟล์ image คราวนี้เราจะ restore ไปที่ไหนนะครับ เราก็มาเลือกที่ select a disk to restore to เมื่อคลิกไป มันก็จะมีดิสเพียบเลยนะครับ ให้เราสังเกตให้ดีนะครับว่าเราจะ restore ไปที่ไหน ในตัวอย่างนี้ของผมเนี่ยจะ restore ไปที่ SSD Apacer ก็คือไปสร้าง image มาจากไหนเราก็ restore ไปจะไปที่นั่นนะครับ ในที่นี้ก็จะเลือกเป็น disk สามนะครับ ก็คือ Apacer ตรงนี้เราก็คลิกเลือกไป พอเลือกไปปุ๊บอ่าเราก็มาดูอีกทีนึงว่ามันตรงไหมนี่ เราก็มาดูตรงนี้ Apacer เอ เอส สามสี่ศูนย์นะสองร้อยสี่สิบ กิกะไบต์นี่เราเลือกถูกแล้ว คราวนี้มันมีข้อมูลอยู่ เราจะทำอย่างไรนะครับ เราก็สามารถจะลบได้นะครับ จะลบ partition หรือว่า erase disk ก็ได้ครับแบบนี้อ่ะเราก็ลบทั้งหมดแล้ว คืออันเนี้ยเราเลือกอ่า SSD ปลายทางถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ามาจาก Apacer ก็ไปหาที่ Apacer เหมือนกัน จากนั้นเราก็คลิก next อ่าคลิก next ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลว่า image เนี่ยอยู่ใน drive ไหนนะครับ แล้วจะไปที่ drive ไหนบ้าง นี่จะไปที่ disk สามอ่าโอเค จากนั้นก็คลิกปุ่ม finish จากนั้นก็รอสักครู่นะครับอ่าตรงนี้มันจะแจ้งเตือนนะครับว่าไดต่อไปนี้ก็คือไดดีเนี่ยจะมีการถูกเขียนทับนะครับ ให้เราติ๊กถูกแล้วก็คลิก continue จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า SSD หรือว่า Hard Disk ปลายทางนั้นมีการเขียนข้อมูลได้เร็วหรือช้ามากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์แรงไหมก็มีส่วนนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่ในขณะที่รอนะครับ ให้สังเกตตรง after restore นะครับ ถ้า not set ก็คือก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าเกิดเป็น shutdown ก็คือหมายความว่าเวลาที่มัน restore เสร็จก็ให้ shutdown hibernate นะครับ หรือว่า suspend หรือว่า reboot เครื่องใหม่นะครับ ก็แล้วแต่เราเราจะตั้งอะไร ในที่นี้ก็จะตั้งเป็นแบบ not set ก็คือพอ restore เสร็จก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่ได้มีการ shutdown หรือว่า restart อะไรพวกนี้ หลังจากที่ restore เสร็จมันก็จะเด้งหน้า Explorer ขึ้นมา เมื่อเราปิดไปนะครับ ก็จะกลับมาที่ตัวโปรแกรม Macrium Reflect นะครับ ก็จะแสดงว่าใช้เวลาในการ restore ไปทั้งหมดกี่นาทีนะครับ อันนี้ก็ใช้ สี่ นาทีครึ่ง จากนั้นก็คลิกปุ่ม close ไปนะครับ ก่อนที่จะคลิกปุ่ม close นะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับว่ามีการอ่านความเร็วเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เขียนที่ความเร็วเท่าไหร่นะครับ จากนั้นก็คลิกปุ่ม close ตอนนี้ก็ restore ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กลับมาเปิดดูที่ ดิสก์ สอง นะครับ ตอนนี้ ดิสก์ สอง ก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อเราเปิดไปที่ Explorer นะครับ เป็น Drive D เมื่อเราคลิกเมาส์ขวาเลือก Property นะครับ ก็จะเห็นว่าเรามีการใช้พื้นที่ไป สามสิบสอง กิกะไบต์นะครับ ก็คือพื้นที่ของ Drive C ของตัว disk ที่ restore กลับมานะครับ แต่ว่ามาดูที่ตัวของไฟล์ image ไฟล์ image เนี่ยแค่ สิบ กิกะไบต์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราสังเกตก็คือเวลาที่เราสร้างไฟล์ image เนี่ยมันจะถูกบีบอัดจากต้นฉบับ สามต่อหนึ่ง นั่นก็หมายความว่าเมื่อมีขนาด สามสิบ กว่ากิกะไบต์แต่พอเวลาที่สร้างไฟล์ image มาเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบ กิกะไบต์เท่านั้นนะครับ ก็จะทำให้ประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บครับนี่ก็จะเป็นวิธีการ restore image ที่เคย backup Windows เอาไว้เวลาที่มีปัญหาเราก็ restore ด้วยขั้นตอนง่ายๆ โดยโปรแกรมฟรีนะครับ Macrium Reflect Free